สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง มีภารกิจในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนทุกช่วงวัย ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจหลักและนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ อันจะนำไปสู่การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ยกระดับคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการสำหรับกลุ่มเป้าหมาย และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการ โดยได้ดำเนินงานภารกิจสำคัญตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ติดตามและรายงานข้อมูลประชากรวัยเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษา พร้อมทั้งดำเนินการช่วยเหลือ และสนับสนุนให้กลับเข้าสู่สถานศึกษาที่เหมาะสมตามบริบทโครงการกศน.ปักหมุด สำรวจ ติดตาม ค้นหา และรวบรวมข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย คนพิการ พร้อมนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยวางแผนการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของคนพิการอย่างแท้จริง เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงการศึกษาในรูปแบบที่เหมาะสมอย่างมีคุณภาพ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย นำระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ผ่านศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานกศน.มาใช้แก้ปัญหาความไม่ปลอดภัยของนักศึกษา ครู และบุคลากรกศน.การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ความรู้ด้านการเงินให้กับครู โดยประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ครูสามารถวางแผนการเงิน และมีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และสถานศึกษาทุกแห่ง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ตามนโยบายกศน.ว้าว หก จี โดยพลิกโฉมการเรียนรู้ที่ไร้ขีดจำกัดให้มีความทันสมัยสู่ยุคดิจิทัล หก เรื่องได้แก่ หนึ่ง Good Teacher การพัฒนาครูกศน.และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ สอง Good Place พัฒนากศน.ตำบล และแหล่งเรียนรู้ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สาม Good Activity ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ สี่ Good Partnership การเสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ห้า Good Innovation การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาและกลุ่มเป้าหมาย หก Good Learning การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทุกช่วงวัย พร้อมทั้งดูแลและสนับสนุนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้ดำเนินการตามจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ดังนี้ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทุกโครงการ หรือโครงการอันเกี่ยวเนื่องจากราชวงศ์การสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการปกครองระบอบประชาธิปไตย การเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างวินัย จิตสาธารณะ และอุดมการณ์ ความยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อ และข้อมูลข่าวสาร และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงการใช้กระบวนการจิตอาสาผ่านกิจกรรมต่างๆปรับปรุงหลักสูตรทุกระดับทุกประเภทให้สอดรับกับการพัฒนาคน ทิศทางการพัฒนาประเทศ สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลง ความต้องการ และความหลากหลายของผู้เรียน ผู้รับบริการ ปรับระบบทดสอบ วัดผล และประเมินผล โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือ ให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการประเมินผลการเรียนรู้ได้ตามความต้องการ เพื่อการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดหลักสูตรการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ด้วยตนเองครบวงจร ตั้งแต่การลงทะเบียน จนถึงการประเมินผลเมื่อจบหลักสูตร ทั้งการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อเป็นการสร้างและขยายโอกาสในการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ที่สามารถเรียนรู้ได้สะดวก และตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนพัฒนา Digital Learning Platform พัฒนาสื่อการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ และให้มีคลังสื่อการเรียนรู้ที่เป็นสื่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย ง่ายต่อการสืบค้น และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการสร้างสมรรถนะและทักษะคุณภาพ ส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตที่เน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับแต่ละช่วงวัย และการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่เหมาะสม แต่ละกลุ่มเป้าหมายและบริบทพื้นที่ พัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้น ที่เน้น New Skill Up Skill และ Reskill ที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ความต้องการของตลาดแรงงาน และกลุ่มอาชีพใหม่ ยกระดับผลิตภัณฑ์ สินค้า บริการจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่เน้นส่งเสริมความรู้ สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาด ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม พัฒนาสู่วิสาหกิจชุมชน ตลอดจนเพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์ และช่องทางการจัดจำหน่ายส่งเสริมการจัดการศึกษาของผู้สูงอายุเพื่อให้เป็นแรงงานสูงวัยที่กระตือรือร้น และมีทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ เช่น ผู้พิการ ออทิสติก และผู้ด้อยโอกาสอื่นๆส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัล และทักษะด้านภาษาให้กับบุคลากรกศน.และผู้เรียนเพื่อรองรับการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมของผู้เรียนกศน.เช่น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานจิตอาสา สร้างอาสาสมัครกศน.เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชน ส่งเสริมการสร้างและพัฒนานวัตกรรมของบุคลากรกศน.รวมทั้งรวบรวมและเผยแพร่เพื่อให้หน่วยงานสถานศึกษานำไปใช้ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน สาม ด้านองค์กร สถานศึกษา และแหล่งเรียนรู้คุณภาพ ปรับรูปแบบกิจกรรมในห้องสมุดประชาชน ที่เน้น Library Delivery เพื่อเพิ่มอัตราการอ่านและการรู้หนังสือของประชาชน สี่ ด้านการบริหารจัดการคุณภาพ ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรทุกระดับให้มีความรู้และทักษะตามมาตรฐานตำแหน่ง ให้ตรงกับสายงานและทักษะที่จำเป็นในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ ปรับปรุงระบบฐานข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษา เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการอย่างเต็มรูปแบบ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจ ให้กับข้าราชการและบุคลากรทุกประเภทในรูปแบบต่างๆ เช่น การประกาศเกียรติคุณ การมอบโล่ วุฒิบัตร ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความพร้อมในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชน สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง และสถานศึกษาในสังกัดได้ปฏิบัติภารกิจตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบาย โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกระดับตั้งแต่ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งช่วยให้การจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรัง เป็นที่ยอมรับและประจักษ์ในผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของพวกเราชาวกศน.จังหวัดตรัง
Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?